พระวาจาประจำวันศุกร์ที่ 9 กรกฎาคม 2021 บทอ่านจากหนังสือปฐมกาล ในครั้งนั้น อิสราเอลออกเดินทางพร้อมกับทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มี เมื่อมาถึงเบเออร์เชบา เขาก็ถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าของอิสอัคบิดาของตน พระเจ้าตรัสกับอิสราเอลในนิมิตเวลากลางคืนว่า ยาโคบเอ๋ย ยาโคบ เขาตอบว่า ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ พระองค์จึงตรัสว่า เราคือพระเจ้า พระเจ้าของบิดาของท่าน อย่ากลัวที่จะต้องไปอียิปต์เลย เราจะให้ท่านเป็นชนชาติใหญ่ที่นั่น เราจะไปอียิปต์กับท่านด้วย แล้วเราจะพาท่านกลับมาที่นี่อีกอย่างแน่นอน หลังจากที่โยเซฟจะปิดตาของท่านแล้ว ยาโคบจึงเดินทางต่อไปจากเบเออร์เชบา บรรดาบุตรของอิสราเอลให้ยาโคบผู้บิดากับเด็กๆ และภรรยาขึ้นเกวียนที่กษัตริย์ฟาโรห์ทรงส่งมารับ เขาทั้งหลายต้อนฝูงสัตว์และนำทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่ได้มาในแผ่นดินคานาอันไปอียิปต์ ยาโคบพาลูกหลานของตน คือบุตรชาย บุตรหญิง หลานชาย หลานสาวทั้งหมดของเขาไปอียิปต์ด้วย อิสราเอลให้ยูดาห์ล่วงหน้าไปพบโยเซฟ เพื่อบอกโยเซฟให้มาพบที่แคว้นโกเชน เมื่อทุกคนมาถึงแคว้นโกเชน โยเซฟจัดเตรียมรถม้าของตนไปรับอิสราเอลบิดาที่แคว้นโกเชน เมื่อเห็นบิดา เขาก็เข้าสวมกอดบิดาไว้ พลางร้องไห้เป็นเวลานาน อิสราเอลจึงพูดกับโยเซฟว่า บัดนี้พ่อตายได้แล้ว เพราะพ่อได้เห็นลูก และรู้ว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ พระวรสารบุญมัทธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาอัครสาวกว่า จงฟังเถิด เราส่งท่านไปเหมือนแกะในฝูงสุนัขป่า ท่านจงฉลาดประดุจงูและซื่อประดุจนกพิราบ จงระมัดระวังตนจากมนุษย์ เขาจะมอบท่านที่ศาลและเฆี่ยนท่านในศาลาธรรมของเขา ท่านจะถูกนำตัวไปต่อหน้าผู้ว่าราชการและเฉพาะพระพักตร์กษัตริย์ เพราะเราเป็นเหตุ เพื่อเป็นพยานยืนยันแก่เขาและแก่บรรดาชนต่างชาติต่างศาสนา เมื่อเขาจะมอบท่านที่ศาลนั้น อย่าวิตกกังวลว่าจะพูดอย่างไร หรือพูดอะไร สิ่งที่ท่านจะพูดนั้นจะได้รับการดลใจในเวลานั้นเอง เพราะท่านจะไม่ได้พูดด้วยตนเอง แต่พระจิตของพระบิดาของท่านจะตรัสในท่าน พี่จะฟ้องน้อง น้องจะฟ้องพี่ให้ต้องโทษถึงตาย พ่อจะฟ้องลูก ลูกจะลุกขึ้นกล่าวโทษพ่อแม่ให้ถึงตาย คนทั้งปวงจะเกลียดชังท่านเพราะนามของเรา แต่ผู้ที่ยืนหยัดจนถึงวาระสุดท้ายก็จะรอดพ้น เมื่อเขาจะเบียดเบียนท่านในเมืองหนึ่ง จงหลบหนีไปอีกเมืองหนึ่ง เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ก่อนที่ท่านจะไปทั่วทุกหัวเมืองของอิสราเอล บุตรแห่งมนุษย์ก็จะกลับมาแล้ว ข้อคิด พระเยซูเจ้าตรัสกับอัครสาวกในวันนี้ว่า จงฟังเถิด เราส่งท่านไปเหมือนแกะในฝูงสุนัขป่า ท่านจงฉลาดประดุจงู และซื่อประดุจนกพิราบ จงระมัดระวังตนจากมนุษย์ ตามที่เราทราบแล้ว พระเจ้าทรงสร้างสารพัดทุกสิ่งในโลก และทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ มนุษย์จึงประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งมวล แต่มนุษย์มีอำเภอใจที่จะเลือกทำดีหรือทำชั่ว และบ่อยครั้ง มนุษย์กลับไปเลือกทำชั่ว พระเจ้าจึงทรงสอนมนุษย์ให้รู้คิดผิดชอบ ให้ใช้สติปัญญา อำเภอใจ และมีเจตนาฝักใฝ่ความดี สอนให้เราอยู่ในโลก แต่ต้องไม่เป็นของโลก ไม่หลงไปกับจิตตารมณ์ของโลก แต่ให้มนุษย์ยึดมั่นในหนทางของพระเจ้าเที่ยงแท้เสมอ ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2021